ไม่ได้ใส่เกลือเลยนะ อืม
ไปให้สร้างให้พ่อน้องมีได้มีเด้อ
มีแม่ตัวช้อนมาไว้กินเพื่อน
มาเด้อพี่น้องกินหนึ่งฟักทองหมักอื้อเด้อ
สามพันเนาะกับ
สามพัน
หมอนี่ถามกันมาสามพันในสองพันแปดแต่ก็ซื้อกัน
อ้าวหมอนี่ว่าฮอดบ่ได้เนาะจำว่าแท้ก่อนว่าเนาะ
ล้านห้า
มันแพงน้ำแห่เนาะ
เครื่องคนละครึ่งนะคนละครึ่งล้านห้าจะแพงตัวใดมาจัก
ย่านละเกิงล้านห้า แพงแพงแห่นี่ เปิดคลิปเปิดภาพออกมากับพี่น้องเอ้ยเนาะเออช่างนี่เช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 ่ มาทางเฮือนแม่น้องเฌอพี่น้องเอ้ยเนาะมาเบิ่งช่างเพิ่นมาแต่สิได้
มาแต่หน้าแล้วเว้ยสบายดีเด้อ
บ่ เอ้ยสบายดี อ้าเอ้ยมี มาดินแล้วมีบ่ อ่าคือเห็นว่าประตูนั่นหิวเป็ดย่างมาแม่นแล้วว่ะ อู้ มามาซะ มาเป็นช่างน้ำประตูนี่พี่น้าพี่น้ามึงแน่เราเฮ็ดนะ เพิ่นมาเทอันทางหน้าบ้านแม่น้องเฌอพี่น้องเอ้ยเนาะทางตู้ช่าง เฮ็ดเฮ็ดน้ำกันบ่
ว่าเฮ็ดเพิ่นเพิ่นนี่เด้อ
เออพอแต่เอิ้นมา <laughs> โมเมนต์ซะเนาะที่แม่นเฮ็ดน้ำเพิ่นนี่
มันมีได้เฮ็ดเลย
เออตะเกียวเพิ่นมาดินซื่อนะ เพิ่นมาเฮ็ดน้ำกันซะเนาะ ตัวว่ามาสิไปใช้ว่าไปเฮ็ดไปเฮ็ดเวียกน้ำตู้นี่ว่ะ อืมเฮ็ดดูแล้วหั่นน่ะ เทจังหน่อยก็ก็ ยันว่าเฮ็ดให้มันเป็นอันว่า ขนมในหมักถั่วดินเด้อตู้เด้อว่ะ คนอยากตกกินนี่ได้ คนอยากตกเดี๋ยวยันว่าเป็นนายถั่วดินมาจ๊ะ เป็นนายถั่วดินเพื่อแห้งแน่เนาะตุ คือว่าฝนอยากตกเมื่อกี้นี่วะ เอาตั้งเนี่ยหมุงนี้ได้เนาะ
ข่าวข่าวนั่นได้ มาเลยบ่เห็นแล้ว ไปที่บุญ
มาทางห้านแม่น้องเฌอพี่น้องไปมาดินทางห้านแม่น้องเฌอมื้อนี้เนาะก็มาเบิ่งเพิ่นทางเพิ่นสร้างเพิ่นเฮ็ด ก็มาเบิ่งอ้าตั้งแต่เพิ่นติดกล้องมาพี่น้องเอ้ยเนาะก็ยังบ่ได้อัน
บุญนี่ได้
มาเบิ่ง ทางน้องเฌอว่ามีอันโทรทัศน์พร้อมด้วยป้าเพิ่นว่าเพิ่นเมื่อบอกอ้างป้าเลยพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้มาเห็นจักเทื่อ ตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดเนาะ ก็เลยมามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมีโอกาสได้มาดินทางเฮือนแม่น้องเฌอ ตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ยตอนนี้กันเนาะเป็นเวลาเวลาเที่ยงแล้วเนาะ อ่ะเอาลูกน้องไปน้ำมาแล้วเจ้ย อันนั้นแต่ ป้าแต่อยากว่าเลย แบ่งกันน่ะเนาะ อันนี้ก็ดินทรายพี่น้องเอ้ยเนาะดินทรายกับดินแห่เพิ่นสั่งมา เจ้าคนสร้างมาเท่าไหร่เนาะเฮ้ยดินแห่กับดินทรายเพิ่นนี่เนาะเฮ้ยเนาะ
บ้านล้านบ่
ฮอดล้านบ่
บ้านล้านปลาย
ล้านปลายบ่
ห้า
ล้านห้า โอ้แพงแน่นอนเว้ยเนาะทั้งแห่ทั้งทรายก็ได้บ่มี มาพอมาขอเชิญแวงมั่มบ่นี่
ขอเชิญแรงน้ำเพิ่นได้สิได้
<laughs> พอได้ซื้อขนมที่มี
ชื่อขนมได้มี
พอดีได้เอาบดค่าห้านได้นี่ได้นี่
เอาเลยบ่
เอาเมาค่าห้านได้แล้ว
ไปซื้อขนมมาอีหล่าแล้วเช่าเจ็ด
บ่มี คือว่าวันป้าป้ามาเทื่อนึงแล้วไปแม่งเชื่อไป
เอ้าบอกมาเออ
อ่า
แล้วก็เพิ่นไปเล่นรถเพิ่นโทรมาว่าซื้อเป็ดเอาคือบ่ขายก็บ่อ้าวสิพัน
ได้ตัวเท่าไรน่ะ
เจ็ดสิบ
ได้ตัวเจ็ดสิบจักตัวน่ะ
เจ็ดสิบเลย สี่โต
อืมได้หลายตัวดิ
เป็นแทนละตัวนึง
โห
มันสามแสนปลายเหรอ
อันนี้พอได้ซื้อขนมแล้วมีเนาะ
ยายกันเลยนะ
ให้มี ซื้อขนมไหมมี
ยายกันเลย
ซื้อขนมแม่
ยายประตูมีตู้กับแสนนึง
อ่า
ยายค่าอันห้างไข่โมเดมกับสาม
ที่หัวฮะ
ห้างไข่ยัง
เอาอันเห็ดชุงห้างไข่
เออให้เราเฮ็ดชุ่งนะ
อันนั้นเลย หนึ่งไข่เลยหนึ่งไก่ไข่เลย
อ่าอ่าอ่า
ง่ายถึงมั่งยัง
ก็เลยขออันมาเฮ็ดน้ำลาวติ
โดย น้ำดาว
เออ
ไปไปน้ำดาวไปวะ
แซ่บเนาะ ขอเฮ็ดได้แล้วติบ่ว่าได้เนาะมีเนาะ
เออเฮ็ดได้เจ้า
พอได้ซื้อขนมเนาะมี
เดี๋ยวแล้ว
เฮ็ดผู้เดียวเมื่อยเด้
อ่า
หมู่ไปเมาเขาเป็นน้ำเมาอยู่นะ
เมื่อยเด้เฮ็ดผู้เดียว
หมู่ไปผู้เดียวแค่นี้
ผู้เดียวเมื่อยเด้
<laughs> แม่นะผู้เดียวเมื่อยเลย
เป็นมากว่าเป็นเมาแหละปะ
แม่พาเป็นบ่ได้
ไป
ก็บ่พาเป็นเนาะ
เอาไปผู้เดียวแค่นี้
กรรมกรติ
ลาให้กลัวเจ้าอยู่จ้า
ฮะ
เจ้าเป็นอย่างมากยังมาตีว่าไปน้ำผีขี้ยาง
รู้ไม่ได้อยู่ก็เป็นน้ำเมาอยู่แล้ว
ให้กลัวเจ้าอยู่
ตีช่างตี
ฮะ
เออว่าจะได้พาเป็นได้ไหมนะพาได้เป็น
ที่ใครอยู่
ไปแล้วให้เทแต่นี่บ่ทั้งนี้ทั้งหน้าบ่ได้เทบ่นี่
เท่กัน
อืมเททั้งรถนี่ติเห็นเพียงพี่บ่ เพียงตัวนี้เนาะ
เพียงตัวนั้นกับตัวนั้นกับตัวนั้นพูดแล้ว
อืมอันนั้นก็เฮ็ด
แต่กับหลังบ้าน
เฮ็ดน้ำไหลลงสินะ
เฮ็ดเพียงเลย
จอยยังมามาอยู่ที่
ว่าตัวนี้กับตัวนั่นเพียงกัน
ความเต็งออกไปเพิ่นหากับขับรถอ้าวว่าไปฮอดไสเฮ้ยว่ะ
เทหมดแล้วก็
ไปเด้
โชเอ้ยมื้อนี้ก็เทมื้อนี้ก่อนได้เนาะ ว่าบ่อื่นบ่ได้จังเทนี่ก็ว่าไปเทมื้อเดียวแล้วบ่นี่
เพิ่นแล้วเอาปูนมา
เก่งแท้ปูนมาปูนท่านได้มา
เนี่ยล็อกนี่เนี่ยนี่ล็อก
ถ้าบ่เฮ็ดถ้า
ว่าพูดกัน
แม่เดียวแล้วบอกเด็กมันไปเกี่ยวเขาไว้
<laughs> เกี่ยวช้างท่านน่ะเกี่ยวอยู่เขาท่านน่ะชุกอยู่พนก็สิตกอยู่นี่น่ะ
ไปเกี่ยวเขาไว้เหรอ
ตัวนี้ตัวนี้ไข่แน่ตัวนี้น้ำบ่ตะมันบ่สูงครับตัวนี้เนาะ
ว่าแต่ลูกการเฮ็ดนี่แล้วหรอบ่
หรือว่าสิเฮ็ดเพียงกันได้บ่นี่กับมัน
เรื่องอะไรบ่
เมื่อเมื่อเราเอิ้นถามคน
ตัวนี้ก็สลบมาเลยตัวนั้นก็สลบพูดแล้วเหมือนกัน
กระตาลุดคนชูชีวิตไปใช่
เออ
น่าว่าแต่ลูกการบาน
ที่ว่ายกพื้นตัวนี้เพียงกับตัวนั้นแน่มันจะเพียงง่ายมันมาบ่อยเท
เพิ่นให้เพียงตัวนั้นเลย
เพื่อจะเทรูปตัวนี้
อืมเฮ็ดสองชั้นนะเนาะ
อืมที่จริงว่าที่ยกไปมันเพียงกับพานนั้นนำกันมาเลยสรุป
ในไอเตอร์น่ะมันยังบ่รอบ่แลล่ะ
อืม
พูดเลยหนาเดี๋ยวเลยคุณมาบ่เท
ทำรออยู่จ้ะ
พานแล้วจริงเพียงถูกเรา ที่ว่าสิยุกตัวนี้มาใส่นี่ให้มันเสมอกับตัวนี้แหละลบตัวนี้ลงไปพุ่นเลย
อืม
ตัวนี้ก็ได้
มันมา เพิ่นบ่เทบาน
เพิ่นว่าหยังอันเฮ็ดจอกชั้นวะ
เพิ่นว่าย่าน้ำไหลของนายมันบ่ไหลของนายหรอกบาด
ไอ้ค่อยคนอยู่จริง
บ่สองชั้นคือกันแต่ว่าสิยุกตัวนี้ใหม่นะให้มันกระบุกกระบับ
ทางนี้ก็ยังสิเฮ็ดอยู่บ่
นะ
ยังสิเทอยู่บ่
บอกที่ว่าสิเทแต่พุ่นไหลออกมาหาเส้นให้มัน
ที่จริงว่าแต่สูงเลยน้องเว้ย
กินกับตัวนี้
สูงก็ย้านว่าเพิ่นอยากแปลงเนาะ
สูงไงมันสูงกับ
เพิ่นเพิ่นอยากให้มันสูงกับซ้ำนี่จักได้เฮ้ย
หลังนั้นแล้วหลังห้องในเออ แต่จะลบลงมาพี่
อ่า
แล้วว่าย่ามย่ามเขาพุ่นบ่เข้าแล้วเขาก็ลบพี่ลงคือเก่า
อ่า เรายันน้ำเวลานี่เนาะพันพระนั่นนี่เนาะ
เออ อืม
ยามมันไหลเข้าพุ่นนะว่าสินะ
มันหลายพุ่นสูงคือเก่าเขายกขึ้นขึ้นพุ่นพี่ลงก็
บายนะ อ่า เบิ่งกันแล้ว
กำหนดเพียงไง
ต่ำเลย อ่างเลยนะ
แม่มันสิเทสุดแล้ว
ยังถ่าอันปูนมันจ้อยยังไปเอาปูนอยู่พี่
อันนี้ก็ห้อง
แม่แม่เชื่อว่าว่าจะหาเก็บถุงให้อยู่แล้วจ้าสวัสดี
น้องเนาะเพิ่นบ่ได้มาส่งซ้ำเนาะ หน้าซาวกระสอบตะกี้ว่าแม่น้องเชื่อว่าสิเอาอยู่นำบ้าน
แม่ก็ได้ถุงใช่ อันนี้เปิดก็ได้
บ่มีเพิ่นบ่ได้เอามา
โรงเรียนแล้วกันนะ
โรงเรียนอนุบาลนี่วะ
ไอ้ว่าเดียวนะ
เพิ่นเมื่อใดเพิ่นเปิดน่ะ
นั่นเลยปะปะสอง
เอ้าทันแล้ว
โอ้น้ำแข็วแท้น้ำหยังนี่
น้ำชาเขียว
ชาเขียวแท้มาชิมดู
แซ่บเลย
บอกก็ได้ว่าผ่าเดือน
แซ่บ <laughs>
เองชิมมันก็ไป
ไป
สบายด
แซ่บีเลยนะ
แซ่บแท้เบิ่ง
แซ่บแล้ว แข็งหรอ
โอ้มีเลย
เนาะหก แซ่บเบิ่นแนวหยังกะติ
เร่งยาซาหัวอยู่เยายาซาหัว
เอาตายมันนั่น
กะชื่อน่ะเปลืองเปลืองได้ค่าเดียวน่ะ
นี่นี่ นี่
เป็นห่อระบาดละห่อ
คนมีตาเบิ่งน้ำนี่น่ะ
<laughs> เห็นว่าแม่ยังบอกว่าไอ้ตาเอาสบู่เมื่อแล้วก็จังโทรมาขอบ <laughs> เอาสบู่เมื่อแต่
เวลาแม่ว่าเอ้ย
แม่ว่า
มาบ่ได้นี่แม่คือบ่เห็นนี่นะกามีกล้องวงจรในเมื่อระดับกะแม่บอกแล้วนี่ว่าปืนเราจะไปให้น่ะกัดเสียงบอกแล้ว
มีกล้องวงจรได้แล้วก็จังโทรมาขอบว่าบ่อื่น
เออ
เออตาเจ้าได้แล้วเพิ่นเอาสบู่ว่านนี่ได้ตอนแรกนะแม่ก็บ่เห็น
เอ้ยละไตหัวจอย ไปเอาสบู่ตะกี้ว่าแม่น่ะจ่ายเงินได้พุ่นน่ะ
แม่น่ะจ่ายค่านั่นน่ะเพิ่นเอามาป้ายนี่สบู่นกแก้วเลย เพิ่นเลยไปขี่รถกับอ้ายอยู่พุ่น
อืม
แต่เมื่อเดือนน่ะแม่จังเห็นบัดนี้
อืมแม่ก็บ่จักว่าเพิ่นจับเอานะ
ถ้าครอบได้แล้วบัดนี้
เราบอกแล้วนะแม่
เงินแม่ก็จ่ายอยู่จ่ายเงินนะหากแต่ว่า
จ่ายค่านมเพิ่น
จ่ายค่านมบ่ได้จ่ายค่าสบู่เพิ่น
ห้าบาทเจ้าจ่ายก่อนนะห้าบาทเจ้าจ่ายค่าสบู่นะ แต่กามื้อเช้ากาค่าสบู่ด้วยเด้อบอกไว้นี่นะนี่ค่าสบู่กับค่าขนมเฮาเด้อแล้ว
เสนะเส้นดาวเพิ่นว่าอยู่มัวแต่เอาเพิ่มความเด้อมีเด้อ
ลูกมือดีเลย
บ่ได้ดินบอกนะ
เออดีกว่าบ่มีลูกมือ
เออ ลินบอกว่าเฝ้าห้านเด้อวันนี้เด้อว่าเออว่าเด้อลินสิไปใช้นะเห็นบ่
ลูกพี่กับครัวลูกน้องกับชุกดินเนาะ
มึงก็นอนอยู่แล้ว
ซั่นได้ติ
เออฉันได้ลงมือผู้เดียว
มึงมึงไป
มีมีสองกันดีกว่าหนึ่งแน่เนาะ
เว้ย เออมีผู้เดียวดิ
ดีกว่าบ่เอาลูกน้องมาเนาะ
ตายที่ได้มือแบบไอ้ยางว่าสิ
แล้วตกปูทรายก่อนบ่เห็น
เอาแบบว่าเออเราทั้งพื้นเนาะ
ยางว่า
บ่จันว่าเราเทเลยสินะ
ทั้งพื้นนะแบบว่าเฮา
จะได้เทสูตรไผสูตรมันติติ ก็บ่จักเนาะ
เที่ยวพูด
เฮ็ดผิดแล้วเราให้เด้อเด้อ
จะมาพาเชียร์กูเสียคน
<coughs> ว่าแต่พาเสียผู้เสียคนเฮ็ดจังเฮ็ด ผิดแล้วเด้อ
เราพาไปดิ
ไปไปแล้วหนึ่งมื้อน่ะแล้วหนึ่งมาแล้วไป
เราพาไปดิ
ว่าแต่เราพาไป
เอาพี่พาเราไปไปแล้ววะ
<laughs>
ได้เราพาเราไป
จะไปผ้าไผ่ได้นำอีกนะ
ใช่นี่มีแต่บ่มีข้าวบ่นี่
ว่ามีผ้าปาเตอร์มีออกมาไหม
อ้าวบ่ได้เอามาแล้ว ถ้าเราหนึ่งมือสุกิจพี่น้องเอ้ยเอามือมาใส่นี่
เออประตูออกมาขึ้นเลย
เห็นมีมีเห็นบ่มาเรื่องบนมวน
อืม แม่นบ่อยสามสี่หน่วยนั่นมันน่ะ
เออ
ได้หลายแท้แม่นะแม่มี
เราอ่ะน้ำเมื่อหน่อยนึงแล้วมาสแกนน้ำไม้ ว้าเห็ดไทยมันเป็น
ป้านี่ เราเมื่อกี้นี่ อ้าวลูกกับแม่นี่นอนยาวอยู่ไอ้เตอร์นี่
น้ำดูงาม
ลูกนะฮะ
เดี๋ยวนะถ้ามันมาพักๆก็เขา
โอ้ มามาให้นะเรากะทิกับอันน้ำตาลใช้จะบองแบงคือบ่มาให้เรา
ไปเราเอ้ยนี่ลองแบ่งมาให้เพิ่นนี่
บองแบงมาให้เรา
สองแม่สบายดี
สบายด
เดี๋ยวีสู้ก
มาทางห้านแม่น้องเชอพี่น้องเพิ่นต้มเออ
ิน เนี่ยนะ
เอาตู้เอามา
หายใจเลย
อยู่ดีบ่อยากกับเมื่อพ่อมาเฮ็ดเวียก สร้างเป็น มันจะควมแต่รอแล้วเก็บแห้งไว้เกี่ยวข้าวผูกวะ
เอาเด้อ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 มากันเด้อ เอาแล้วว่าอยู่จังหน่อยกะเกี่ยวข้าวเฮ็ดไว้ได้หรอ
เออ
มาพี่น้องมาบัดนี้
เกี่ยวชักแต่นั่นนี่ยังสิหนีไปบวชเดี๋ยวมีเอ้ย
สบายดี
นักชาติเกี่ยวข่าว
เอ้า แต่ท้องว่า
มีที่นั่นกูว่าจะได้
ใส่หลายได้เลย
ไปไร
โอ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยว
พอเอ้ย
มัน
ได้
ต้องหวาน
หวานตายแล้วนะ
หอมห่วย
ต้องหวานหลาย
ติ
ใส่เข่าดอช่ำว่ะหามมาไกลเด้อ
มันหวานโพด เรียกว่าอยากพร้อม เนาะ
ช่างสิพองเสียดิ
ไปไป
ง่ายเยอะหอมมาพูดว่ามันยากน้ำบ้าคนที่ได้
กินกับพวกนี้มีแต่นะ
เฮ้ยมาอื้อมันแต่
ถ้าว่ามัน
มันอยู่บ่ได้
คนบ่ตกคนบ่ลิ้นไพ่เนาะคอยเกี่ยวว่า
เอามาจักหน่วย
เอ้า
ห้าบ่
มันตกก่อนได้
ห้า
อันน้อยกับ
ค่ะแดงแดง
ห้าหน่วยนะ
แม่นั่นบอก
ตกอยู่
หนึ่งหน่วยหนึ่งบ่
เดี๋ยวเราให้อาน้อยกับ
ผมว่าล่ะ
หนึ่งหน่วยหนึ่งบ่
สองหน่วยมาบอก
สองอ๋อหลายหน่วยดิสะ
ยาเนี่ยเอาหิบปุไว้ไม่ได้ก็มี
แบ่งมาให้ลูกกินได้ใช่
สามเจ้าเมื่อหน่วยหนึ่ง
แบ่งมาให้ลูกกินได้เถอะใส่จาน
สี่ ห้าหกเนาะ
มันอยู่นะ
มันได้แล้ว
เอาใส่นั่นที่ข้าวก็มีอยู่บ่ขูดมาดิ
ใส่บะรดมีเลย กะทิใส่บะรด อ้าวมันป้าไว้มันก็เข้ม
ป้า อาจารย์น่าจะแบ่งมา
ใส่มัน
เอาใส่มีอยู่จานอ่ะ
เราจะกินย่างอ่ะเราไม่กินได้ช่างอ่ะ
เราบอกอยู่บนตอนเฮ็ดเฮือนเจ้าเด้มาเตอเราก็บอกว่าบ่ต้องยากน้ำข่อยดอกอะ
เออ เรากินแล้ววันนี้นะชูช่างอ่ะเราไม่โชว์ให้นะ
มาห้ามกินทอง
กุ้มคำแล้ววันนี้ ได้พอมีได้กินอยู่บ่พอมีไม่ได้กินก็ยัง
เอาเราอยู่ในกว่ามือเราแม่บอกว่าห้ามกินของเพื่อนอื่น
มาซิ่งเลย
ไอ้ชิงบ่
มาซิ่งนะชอนเด้
เป็นไงอันคือหับ
เอา ป้าว่ามือมาเอาหน่อไม้เนาะป้าเนาะป้ามาเอาหน่อไม้แล้วก็ย่างมาแล้วก็มาเอาแท็กชนะเขาก็มีสิเลยเอาไม้กันนี่วะ
บ่เอาติ ว้าวเพิ่นว่าอ้าวเอาแล้วเมื่อยแม่ว่ะบ่เพิ่นว่าเฮาบ่
ไม่ได้ใช้เกลือเลยอยากจะ
เฮาบ่ได้มาเอาหน่อไม้มันว่าสิเด้เฮือนหน้าเฮาก็มีมันว่าเอาเมื่อว่าเมื่อกัน
ทำไมเนี่ยนะ
เอากะทิน่ะใช่ว่ามีกะทิบ่
บอกโทรมาเอาหน่อไม้มื้อนั้นได้
ฮะ
กะทิ
มันบ่ได้อยากเอาได้
เขาใช้ยังบัดกล้องนึงเพื่อยังดี
เอาอย่างไรอย่าว่าบ แม่ข้าวยังไงแม่
อยากกินข้าวแต่หน้าป้ากับ
เอาก็ว่าอยู่ว่าบอกข้าวหยังกะทิกันมีอยู่กันว่าอยู่
หน้าป้ากินได้อยู่ด้วยลูกว่ะ จะบอกว่า
บอกกินแล้วคือว่าไปหาก็ออกไปตอนแม่หมอนี่เมื่อนี่แล้วคือว่าไปแต่เฮิงอยู่
สร้างว่าแท้ ฮะอะไรยังนะ
ไปชงแล้วบ่น่ะ
เอาบวมบ่
บอกมาเตือน
เป็นยัง
ไปชงบ่
เอาก็ไปส่งให้ได้จ้ะ
บ่แล้วได้กับแม่มันนี่คือว่าหาก็ออกไปตอนนั้นไปเมื่อขายเป็น
เอาตัวไม่ออกหากออกแต่ค่ะ
เขาสิจัก
ไป
มันยังเด็ดติ
อ้าวยังตัวบัดบ่หักไปบ่จะหึงบ่
โอ้ย กันกันไปส่งแล้วปุ๊บกันมาน่ะหมอนี่ก็เมื่อเลย
มาดิคน
อืม ไปอยู่แล้วเนาะ
ทันกันนะติละกะติ
อืม
พอแล้วเนาะเนาะชิมเนี่ยเฮ้ย
นึกว่าตอนตอนหมอนี่มาน่ะยังอยู่นะโทษน้องนั่นน่ะ พอแล้วมันเมื่อกับเฮิงเติบปะ
เรา
ไม่ได้ใส่เกลือเลยนะ
ไปให้สร้างให้พ่อน้องมีได้มีเด้อ
มี แม่ตัวช้อนมาไม่กินเพื่อนอื่น เพื่อนคนอื่น
ยังยืนอยู่สิ
มีเบื่อ
ทำให้สร้างก่อน
อืมมันแท้นะ
นะมันนะ
มันก็ใส่ใส่กะทิวัดกลมหนึงเดี๋ยวมันอยู่ไปใช้
เอาสองอันที่ล่ะเอา
มาไปจ้ะ
เอาไปอ่ะมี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 แผ่ไปเต้ไปลงมาเอิญให้แม่เต้ไปลงไป
ไปเติบบ่ ให้พ่อไปล่ะ
อันนี้ยัง
ให้พ่อไป
เต้ไปลงมาไป
เออพ่อไปเด้อ
ไป มันถือบุดีพ่อตัวก็ไม่ได้กิน เลือกเอา
ที่มึง
ยังตู้ เออเป็นหัวหน้าเมา
มันหนาดับเมา
มาเด้อพี่น้องกินหนึ่งฟักทองหมักอื้อเด้อ
มันนี่เลย
แม่มากินไหมแม่ เต้มากินปะ
อ่ะอ่ะอ่ะ ใช่นี่กินอันนี้กับป้าไปก่อน
คิดว่ามันคนนะ
คิดว่า
ในชีวิตอยู่ใช่ก็เพิ่นอะไรฉันเปลืองจานเขาใช่หัว
แบ่งแทน
ไม่แบ่งกินนี่ได้จะอันนี้ไว้เดี๋ยวกูว่าชีวิต
นี่ไว้แต่ยังสิเป็นกินเบิดอยู่
ว่าอยู่มันเขาใช่หัวเขาใช่ร่างกาย
บ่ได้บ่
ข้ามซะคนงานเนาะ
ใช่ป่ะธนามาป่ะ
ยังอยู่เอ้ยจนมาจักสิมาบ่มามื้อนี้
ไปถามเพิ่นได้
ยังบ่ได้ถามเลยมาเดี๋ยวพ่อเออ
ไม่ก็บอกเพิ่น
กินก็กิน
แพง
เด้มานั่ง
แพงแพงเขาเฮ็ดนี่แหละ
เออหมายถึงพ่อไอ้เขาจะมาเพิ่น
จ้างแล้วตอนแรกจ้างเนี่ยจ้างนะ
จากแล้วว่าก็พอนี่จะได้อะไรแล้วก็อะไร สามพันเนาะ
สามพัน
หมอนี่ถามประมาณสามพันในสองพันแปดแต่ก็ลืมเลย สามพัน
ใช่
สามพันเนี่ยเราเข้าใจว่าปูนี่อีกแล้วแล้วเราไม่ได้มองพอไม่ได้มองปูเนาะ ปูวันจอดรถได้ได้ป่าวปูพอที่เราปูพอจะเอาคุณหาเส้นเนี่ยบ่ไม่ต้องใช่เอาอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวคุณหาเส้นในเฮียแต่ว่าเฮียว่าบ่เมื่อมันชูงกับบ่มันมาชูงน้ำที่ไหลลงกับบ่เฮียบ่ไหลลง
แล้วอย่าเอาดินว่าใจเด็กอันจะน่าอันผู้เฮ็ดผู้ยากนะบ่เอาแต่กับผู้นี่ยีใจให้เดี๋ยวป่ะ
เดี๋ยวดินบ้องมาเจอแท้
จอดินบอกว่าทุบใจแล้วก็หันมานั่นนะแล้วก็เทสินะ
อ่าไม่สูงแล้วยัง
เพิ่นบ่เอา
เรายำมาหุ้งสินะเราหลดเดี๋ยวมาทุบใจ
เพิ่นจะนายนั่นบ่เอาติ
ตอนนายบอกเอาลูกน้องอยากใส่อยากใส่
สัญญาเจ้านายกับลูกน้องกันละ
ตามใจแบบ ตามใจใคร
เอ้ยนี่ค่ะ
กินไหมนะ
เอาไปด้วยนี่คิม
เจ้าตัวนี้อยู่
เราตัวนี้เลยเนาะ
หลายติ แห่ชายได้แต่แพงบ่
อ้าวหมอนี่ว่าฮอดบ่ได้อ๋อช่างว่าแท้ก่อนว่าเนาะ
ด้านห้า
มันแพงน้ำแห่เนาะ
ครึ่งคนละครึ่งนะคนละครึ่งด้านห้าจะแพงตัวใดมาจัก
อย่างละเครื่องล้านหา แพงแพงแห่นี่
กินน้ำไหมน้ำนะ
เอ้ย คนงานอยากกินน้ำไปไหม
เป็นน้ำนะ
บีบมาได้
ไปเปลงหน้าไม่รับกัน
มาบีบเอาได้
ไปไม่มีไปให้บริการพ่อตัวไหมนะ
ส่งงามงามเลย
เจ้านายคือว่าไม่อยู่แล้วเกิดคือบอกนอกไงบ่
บริการ
ตัวขนมบ่
เอาเองเด้อ
ลงลมมีมันประเดิมชงชะมันนะ
เออขนมมันไปนะ
เออพ่อเพิ่นเฮ็ดงานอยู่นี่อยู่อะ
เส้นใหม่แล้วเหรอดิ
เซ็นไหม
เรื่องเส้นเงินเดือนมาจ่ายเด้อเถอะ
เส้นใหม่ครบเลย
ได้ไรเหรอได้เงินบ่
ฮะ
แล้วบอกเราเนี่ย
บางแน่งัวน่ะ
ดึงเชือก
น้ำผ่านตามันนั่นโอ้
ออกจากภูแล้ว
ดึงหน้าดึงตาอยู่ติ
บอกแล้วนะชู คิมบอกแล้วแน่ตา
ได้ไงตีตัวนั้นเนี่ยโอ้
ตายังเห็นอยู่
มันถึงตามันน่ะ
เราจะหายกันหัวห้าผู้ใด
เนาะบอกแล้วเรื่อยติเลย
บอกแล้วใช่ไหมกูจักอยู่ไปเลย
ตา ตาย่อยตาใหญ่เลย
อ่ะ ทรายมาถมนะกำลังเอาทรายมาถมอยู่ ทันทีซับ
เอานี่ไปน้ำ
ปากกูน้อย
จะไปเฮียนที่พุ่นนะ
เออเพิ่นมาเองนะโอ้ยเขาก็จิ
โอ้ยกระเป๋านักเรียนได้ดูนะ
ไม่
กระเป๋านักเรียน
เป่านักเรียน
ไอ้แม่ก็บอกฟังอย่าง
อยากสิมา
เด้อเด้อ
กระเป๋ามันยังบอกอยู่น้องหมูก็ได้
เขาก็จะพลาดหรอวะโอ้ยชาวบ้านจะปากกูด้วย
จะให้เอาไปน้ำโมเฮียนน้ำบ่
เออแล้วว่าว่าให้ว่าเขากลัวเหรอโอ้ยชาวบ้านจะถูกเขา
เออ
เขาจนที่ยาก
เขาจนชิยายังสิไปอยู่บ่มีนะมี
เองว่าแล้วว่าโอ้ยอย่าได้
โม่ชิยาเลยได้มีไปเฮียนน่ะ
เอาไป
ไอ้ตาก็จนชิยาเลย
เบิ่งเล่าเหรอยังพระระยะไปอาทิตย์เดียวยาก
ไปอยู่บ้านเท่า
ยังสิไปอยู่ติ
พอแล้วเนาะ อยากอู้เออ
อยากก็
น้ำบ้านเฮาคะแนนเฮียนกว่า
จะยาหลายเทื่อแต่ว่า
แต่ว่านั่น
บอกเรายาด้วย อ้าวคนนี้นี่ตัวนี้น้องใช่โยตัวนั้นมันเนี่ยมันขาดเป็นพันนิดแต่มันตัวนี้
บ่มี
เออ
ผมยาวคือไอ้ดินแท้นี่ ผมยาวงามคือไอ้ดินใช่ไหม
ว้าสีชมพูอีก
อ่าบอกคนไปเข้าเฮียนก็จะเอากระเป๋า
เฮียนได้บ่นี่
เอาบ่
บอกบ่ได้เข้าเฮียนนะว่า
เอาบ่เพิ่นเอาไว้เอาไว้ใส่ว่าตอนเพิ่นนั้นซักกระเป๋าเพิ่นพุ่นน่ะ
อืม
ชิ้นยัง
อันอันนั้นของมันแหละบอกสิ
เอาบ่ว่าบ่ของโรงเรียน
ไป
โอ้ยกระเป๋าสร้างงามแท้
เอ้าชื่อเพิ่นบ้านนี่น่ะโตขาด
เอา
มาให้จะได้ตัวพายเพิ่นว่ะ
ส่งมาเนาะเป๋าสร้างมา
ไอ้ชื่อเพิ่นพายบ้านนี่อันตัวพาย
ลองมึงดู
ปลาได้สาว
ไปลองมึงดูฮะให้ละพายลองมึงดู
เอาไป
ขอบใจอะไรไป ใจเด้อ
ว่าลองดูฮะอ้าบ่ได้
ไปกระใส่ บัตรเข้าเฮียนจริงจังยังชื่อไหม
อันนี้เราไม่ได้เข้าติ
จะมีกับพ่อแล้ว
เออโอ้ยจะมีกับพ่อเรามีเนาะ
เฮ็ดของมันเองนะไอ้ไอ้ไพ่
อนุบาลน่ะละสอนได้จะนั่นได้แต่คือบ่มาฝากอนุบาลนั่นนะ
เอาละว่าเราสอนบางหนึ่งได้เลยเพราะว่าครูบุญมามาสอนก่อนนึง
บ่มีมา
อนุบาลเพิ่นเก็บบ่เก็บเงินเก็บคำบ่
อ้าวก็เพิ่นเก็บอันนี้เนาะเก็บห้าสิบพันอันนี้
เก็บหาสิบพัน เอาลูกไปผ่าหาสิบ
แสนหนึ่งกับอันนี้เด้
อืมอืม
เอาลูกไปผ่าหาสิบ
ห้าสิบต่อเดือนบ่
ไปที่มือ
ฝาก
ยันตอนผ่าคือจัก
แต่ต่อเดือนได้ป่ะ
ฝากชีวิตหาสิบ
อืม
แต่ว่าเก็บอัน
หาไปกันมา
อันนี้น่ะแสนหนึ่งบาท
อืมต่อฮะ
ยังไม่ได้มีอะไรไป
ก่อนดี
เอาหายได้แสนหนึ่งเนาะอันเก็บแสนหนึ่งอันเห็ดห่วงเฮียนกับเก็บอันนี้นะ
มือขายเราไปหาซิปซื้อให้
เก็บคู่น้ำหวานนี่แหละ
เอาหายได้ว่ายังแต่เฮือนใหญ่นะยังไม่หาย
ว่าซื้อให้ ให้ลูกให้หลานกินเหมือนสายบ่ได้กิน มือละหาสิบบ่
อืมมือหาที่กับแพงเลยเนาะ
บ่ว่าดอกมื้อละห้าสิบเนาะอันห้าสิบเฮาก็ยานะเฮาก็
บริเฮียนแล้ว
เดือนหาสิบ
เฮาก็สิไปสอน
เดือนหาสิบใครอยู่เนาะเว้ย
เฮาก็สิไปสอนด้วยกันนะ
เออเดือนหาสิบนะ
อย่าเพิ่นว่ามาชื่อขนมนมให้เด็กน้อยกินบ่
คันเดือนหาสิบแก
เออได้ยินเพิ่นประกาศอะไร
บอกยันว่าเฮ็ดตู้ผักเดือนหาสิบมันเป็น
อืม
ต่อไปเดือนหา
ไปไปซื้อข้าวต้มขนมให้ลูกให้หลานเท่านี้แล้วอ่ะ
เนาะ ยันคือชุมตูนี่ไปผากเดือนนี้เดือนแรกมันอาจจะแพงแน่สิได้ดิ
จึ๊ก
เนาะ ยันว่าเดือนต่อไปก็ลดลงว่ะ
เราได้สวนเราบอก
หาสิบเป็นที่รู้ดงอยู่แล้วมี
จะเพิ่นจะกินหยังติ หาสิบพันเนี่ยมันมีได้ไปโรงเรียนได้อเหมือนได้อมาโรงเรียนเด้อมื้อนี้วันคาน
หาสิบเพิ่นกินเองเพิ่นซื้อเนาะ
นี่วันคานก็
จัน
เงินเดือนเพิ่น
พอดีวันจันทร์
จังหน่อยก็มาได้บ่มาพบอ้ายอ้ายก็มาเบิดสองคนอยู่
หาที่แบบนี้อ่ะต้องเฮ็ดระบบเพิ่นนะเฮาก็ยังบ่แจ้งนะ
ขามันแห้งมันหยังแน่ล่ะเออมาเด้อล่ะ มาโลดช้อนถ่าแล้วล่ะ
ระบบที่แบบว่าน้ำก้นไม้ดีนะสี่สิบพันนั่นเด้ แล้วระบบเขาเอาเองนะสามสิบแสนนะ
พอดีเกี่ยวเข่าเนาะ
นี่คือกันเงินเดือน
ป้าไว้เนาะ
เอ้า
ผู้ถืออยู่แล้วเขาก็เก็บน้ำเฮียนแบบ
ว่าไปเกี่ยวข้าวไว้แล้วเนาะ ไปเกี่ยวข้าวเชยสบายเลยเนาะมีเนาะบ่มีผู้อยู่นำน่ะ
ไม่กลัวอีเปอีนั่นแล้ว ก็คือว่าเอาไปบ่สองคนเลยนะไปเจ้าเลยนะผมเสียค่าไฟเลย
แม่ก็เล่นนะแม่
ฮะกินยังไรให้ดูเลย
เฮาเป็นหวัดเป็นไอแล้วบ่หาแก้น้ำกินน้ำหากินน้ำวัดเม
มันเป็นไข่พอแล้ว ใส่กันกดให้กันได้ปะ
กินไรมันเป็นไข้
อืม ป้าเรากินอันนึง กับอีอย่างง่ายเลย
คันว่า คันว่าเอื้อยเจ็บเพิ่นก็บ่อยากไปโรงเรียนคือกันนะ
ไป
ไอ้เตอนะคันเอื้อยเจ็บแขวเพิ่นก็บ่อยากไปโรงเรียนคือกัน
ถ้าน้องเก็บไปจะเอ้ยไปวะ
<laughs> ไปแล้วเนาะว่าสิเกี่ยวกันซะเฮ็ดอันน้ำไอ้ตาบ่ไอ้ตาคันน้องดิ้นบ่สบายนี่แม่น
แก้วหน้าบวมเลย
บ่สบายวัด
ลงเลยสบายบ่สบายเบิดเลย
ที่ว่าหนามบวมได้คือว่าหยัง
เอฟเฟกต์เนี่ยกำลังเจ็บแล้วน่ะไข้รถ
ปากมัน
ไข้
เจ็บมองได้ปะเนี่ย เก็บมองได้ปะเนี่ย
แบบกินหยังนะมันชูนกันนะนะแขวยังมันกระทบอัน
เหงือกมันบ่จ้ะ
กระชูนกันแบบเจ็บเพิ่นว่ากินหยังก็เจ็บ
อมเกลือในก้อนที่ตอนตอนนั้นมันก็อมเกลือ มันสิเหงือกหมาอะไรอย่างแค่อมบ่ อมตูมแหละ
มันแดงบ่
คือตัวปอก
มันว่ามันเจ็บแขวกันว่ามันเจ็บเหงือกกันแดงอยู่
ยังเรื่องจอยคนก็โอ้ยคนยัง จักไปแล้วไปเลยโม่ไม่ใช่เราไม่ได้มีแต่ว่า
กินกินกินนะเดี๋ยวต่อคลิปอีกรอบหนึงพี่น้องเลยเนาะ
เราก็ไม่ได้มีแต่ว่า